รองเท้าใครเอ่ยคู่นี้ เอ็ดผลึ
เอาน้ำ ได้เอาน้ำมาในนู่น
หืม ก็มีน้ำ เอาน้ำยาเบิ่งมาลาไปเอาขาตังแกงมาลากันเด้อเอ็ดเอาไปเชื่อเด้อ ขาตั้งแกง พออันเข้าอันเออให้กินข้าวอยู่หรือเปล่าเนอะเนอะ เอาขาตั้งแกงกัน ทำนี้สะดวกซื้อ ไหลยามแลง เอ็ดพี่เลยอยู่ <coughs> น้องแฝดเอ็ดพี่เลยอยู่น้องแฝด
แม่บอกน้ำบอลู
นำพะโลปะเอาก็ยังมังเปื้อนมันบอกไม่น้ำ
แล้วตาลินแม่ไปแม่ไป พี่นางก็บุญ
พอเวลานางน้ำเอะนะฮะแท้โซเกมาเที่ยวใส่เนาะค่ะโดยบ่นางดอกบ่นางดอกโอ้ยนางขี้ดินทรายมันก็บ่ได้เนาะ
บุญ
นางนี่ได้บ้าง มาลาก่อนคนใส่มาลาไปนางมหันมาหอมแก้มก่อน คนใส่มาลาไปนางบนนั้น มาหอมแก้มมาลาก่อน
แม่
สบายดีมาเล่นใช่เนาะครับ สบายดีอยู่ตรงเห็นจ้า
มันมัน
เฝ้าหลานน้อย
มีได้
เยะมาเฝ้าพ่อเฒ่าคือเก่า กลับบ้านไปหาน้ำกินก็มาหอดวังนึงนี่ ย่องเอาค่ะอันเอาอัน แม่สำห้องมาเฮาเวลาแน่สีดำๆนะคำแพง เออสากามาเฮาเวลาเนี่ย แม่โทรศัพท์อีลอยนะไอโฟนบ่
ฟองแล้วนะ
แน่มันสากได้คนละ อืมมันสากได้คนละสายลูกเอามาโลด
แม่ เงินเลย มันได้แล้วบอ
อีชุชุ เอ้ยเจอเลยเอ้ยนี่เล่น แลนแลนจะไปมาพี่มาหาไม่ได้พี่แลน แลนจะแลนนะ ลิ้นไปแล่นไปเชอะลูก ทักทายทักทายสวัสดีค่ะ
ตายบ่ ตาย ตายเนาะ เงินอะไรเงินเด้ มันมีหมูหัน
มาไอ้ใบเห็นไหม
ว่าได้เงินแล้ว
ใช้เงินเจ้าเด้
เบิร์น บุนบุนบุน
ไหวให้ไหวให้
เอาน้ำมือบ่เอาน้ำมือนะ เอาน้ำมือนะ
บ่เอา มันเปื้อน มันบ่มีน้ำค่ะ มันบ่มีน้ำหนูๆ
โอ้แต่
สวัสดีค่ะ
อาจารย์กินข้าวแล้ว
พอเท่าเจ้าอาการเป็นจั่งใดนะครับ นี่โพก็ยัง คือเก่าจ้ะ ซ้อมมีแต่ซ้อม ซ้อมใจเพิ่นอยู่ เพิ่นกินข้าวยะ พอแต่กินน้ำ ข้าวน้ำต้มข้าวไปพอแต่ได้บ่งสองบ่งน่ะ
ยิ้ม
สวัสดีครับผม โดยสวัสดีพี่ช่างแอร์ทำได้นะคะ
ตังตัง มา
ขอบคุณค่ะหนู
ใช้สดตลอด
ก็ไลค์สิคะ
ตาย
อ่า โอ้
เป็นคนเท้า เจ้าเต่า
<coughs>
ตา
โอ้โห มอลินขบคอย
บ้า
หาทำไหม
<coughs> ฝนตก อยู่ครับมื้อนี้ ใช่ค่ะ นี่ไปบัตตะบองเพชร วันนี้ก็ตกอยู่ ตก ตกหน่อยหนึ่ง ตกคือฝนไหลแต่ ตกคือฝนตกไหลแต่
พ่อละลูกตามันเมไหล มาลาตา
โอ้ พักตีกันในลิน หอมเลย
ขีดอันนี้แม่สีดินเพื่อนเจ้า
คอมเมนต์ได้อยู่ไหมคะ คนที่เข้ามาดู ท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้อยู่ไหมคะ ที่ต้องก็ติดเข้ามาบักลีลาย
หกสิบเจ็ดสิบแปด
สีชมพู <coughs> ต้นคนหรือน้องสาวครับบอก
เอ็น
บักหลานซอยค่อยในเด้อนี่
กินเลย
อันหลาน
พี่เดิงไหม
ปั้นคนไม่ได้ลิ้นปั้นเพื่อเด้อ
เอาวันนี้มา
ทักทายขอบคุณค่ะทักทายเหมือนกัน
วันนี้นะ
น่ารักนะ ขอบคุณเด้อ คิงมา
เว้ยเอาน่ารัก
เรียบ่มอย่างนี้
หนึ่ง ใจเออ มันแม่บุญบุญ ใจ
สาบเฮสาบา
หัวเราะใช่ไหมใช่ค่ะคุณคนลาวค่ะ
สบายดี จะไปต่อ
ลาว ชอบห้าคน ไอ้ในมืออีน้ำห้าวนี่ได้
บ่หายบ่ดินนนทรายนี่นะ
บ่บ่มีปัญหาดอก ก็มาเฮ็ดทางนี่แหละว่ะ
ไป ตาเปล่าไป
น่าฮักแบบนี้มีแฟนหรือยังครับ มีแฟนคลับค่ะ มีแฟนคลับแล้ว มีแฟนครับ อ้าย
เป็ดแน่
หนูจะไปใช้เมื่อกี้ รอ <laughs> ลอยว่ะพี่ว่ามาพี่ลูกเย็นน้องอย่าไปแก้มทางหมด นึงเข้าแรงแล้วบ่ ไอ้บ่บ่บ่ไปเด้อเด้อ ไปไปเล่นไป
ไอ้เธอรู้แน่
อย่าไปได้ จับได้ไปหั่นน่ะ
เดียว
เพิ่นละพิมพ์แบบนั้นมันมันมันบ่อั่นมันบ่ม่วนเด้ค่ะ
สิบสอง แปดแต่นะ
มันมีม่วน อยู่จังหวัดอะไรอยู่สะหวันนะเขตค่ะ เอื้อยคนไสเอื้อยน่ะคนอาสาพรผมกูดนะลิ
อันสะพอนมาอยู่อันสะพานทอง
เออสิว่ากับผมซื่อข้อยก็ผมกูดข้อยน่ะลอยเบิ่งน้องมึงนี่ลินห้ามไปเซอเด้อลูกเด้ออย่าเจ้าไปบ้านนั่นน่ะมาพี่ไปไปเอาไปเอานี่ลินมาแน่ไปเอานี่ลินมาแน่โอ๊ย
ใช่ไหมล่ะ
โอ้ไม่ตอบผมเลย ไม่ดูไปแล้วโอเคค่ะ ไม่ดูก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ว่าอะไรเพ้อเราไปพิมพ์แล้วนั้นมันบ่ม่วนเพ้อเราไปเว้าแนวนั้นไม่ดีค่ะไม่ดีเนาะเนาะเนาะสาวสะหวันนะเขตนะคะขอบใจเด้อเอาไว้อีหลีไปฮอดพู้นแล้วอินเตอร์
ไปแล้ว และตะตึง
ลอยสังเกตน้องด้วยลูก
สาวสวรรค์นะเขตหน้าฮักและ
เวลาสิสังเกตหมูอ้วนอยู่ไรก็ได้นี่ตัวน้อยๆนี่ไปเชิญโอนให้เพอบ่แปรทางเด้อทางรถเขาเด้อโอนทางรถเขาเด้อโอนเด้อหนูโอนอย่าให้นะนะลูกเขาจับโอนได้เขาจับโอนได้เพื่อไปขวางทางมัน
อี นะ แบบสมมติว่าแม่ล่าเฮ็ดกับแม่มีเด้เพราะว่าแบบคือเขาเฮ็ดนะไปไกลๆคนนึงแล้วก็ว่าว่าคนนึงมากินหยังแล้วก็เขามาตอบอีกคนนึงแล้วก็มากินตัวเองมากินหยังอันนี้นะบ่เป็นว่าหอยเหี่ยแล้วหอยเหี่ยแล้วเอากระปูไปนำโอ้ยเหี่ยหมดบ่ได้เหี่ยได
อ๋อหมูอ้วนเฮ็ดไปซิ
เหี่ยตั้งแต่โดน
ทีนี้ไม่ค่อยอยากกลับบ้านเสียเหลือกลับมาไทยก็ได้แม่แม่เจ้าเราไปไสแม่เจ้าเราไปไสเด้หมูคือเป็นอันนั้นหมูสีชมพู รู้จักสาวนิ่มบ่ มีรู้ ข้อยบ่รู้ สะหวันนะเขตอยู่อำเภออะไร อยู่ ตอนนี้อยู่ อ่า เมืองอาจสะพังทองค่ะ สบายดีจ้าก่อน ยัง อยู่นำเรา หมูไปเชื่อเลย สังเกตหมูก่อน ให้คนแสดงคือกัน สวัสดีพี่กรณ์ ผมอยู่อุบลเดี๋ยวไปหา
โทรศัพท์ขอเลยค่ะ โทรศัพท์จ้า
จ้าแป๊บนึง รีบคลิปกันค่ะ เอ็ดกินพออยู่เหินเอ้ย
เอามาพอที่
บ่เอ็ดกินอยู่บ่
เออก็ไป แล้วไปแล้วก็เอ้ยเมยมาเมยมานี่นะ
ไปพี่เด้อ
ก็ไปเบิ่งเฮ็ดกินให้อยู่นะ
อีแม่เขามาเบิ่งเด็กน้อยเด็กนี่ ไปเพ้อแล้วเด็กน้อยเด็กนี่ มีบ่ได้มีคนเบิ่ง ทักทายสวรรณเขตอยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศไหน อยู่ประเทศลาวค่ะ สบายดีไอ้ตุ้ย สบายดีทักทายครั้งแรกของช่องใหม่ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์เธอแรกช่องนี้ ทักทายสบายดีบ่นอนกินไก่ไงเพิ่งเข้ามาใหม่สวัสดีค่ะโดยสบายดีเด้ออุ้ยยันหมาดิ พี่ชากมีเฮาชะเบ็ดบัดนี้ ตลกผมค่อยนะกูดอีละค่อยไปทันได้ลีนนะ น่าฮักจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เบิ่งสักแบดก็เริ่มสิเฮาอยู่บัดนี้ เป็นเพื่อดำหน้าแล้วบ่ลูกไผ สุวรรณอ๋อ บ่ได้ดำหน้าจ้าปีนี้ลูกบ่ได้ดำหน้า ลูกหว่านเอาแล้วแล้วปีนี้นะ โอ้แบตสำห้องค่อยนี่ บ่เฮาซ้ำ เพื่อนของน้องมีคนโสดบ้างไหม ไม่ค่อยมีเลยค่ะ เพื่อนส่วนมากก็มีครอบครัวส่วนหลาย ใช่ ตกลงมื้อนี้บ่ได้ไปไส เก๋บ่ไอ้ตุ้ย ไปแล้วเมื่อบ้านแล้วก็มาดงเห็นแล้วฮอดดงเห็นแล้ว ถ้าได้เป็นแฟนแบบนี้ฮักตายเลย เดี๋ยวขอยืมร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงไม่เป็นดอกร้องมีโมน จบฟัง พี่โลสายสากะมีห้าวแต่หน้าเด้มันเป็นพี่โลมันเป็นพี่โลอืมโอเคเข้าละโอ๊ยพี่น้องลอยบังน้องเด้อที่ว่ากับพี่ยอนบังน้องเด้อลูกแม่ลาไปกินก็ไปทำกับข้าวซอยซอยเขาเจ้าค่อยเป็นคนอีสานค่อยเป็นคนอีสานจะมีค่อยฮักเจ้าจะมีหมอลำอืมปวดหัวเพิ่นมาขุดจิรอตรุยบ่หมายถึงค่อยอยู่กับไรเจ้ามืดมือแม่นไอ้ตุ้ยน่ะอยู่มืดมือเห็นอยู่ <laughs> โอเคอันนี้ละทื่อไอ้ตุ้ยอยู่มืดมือน่ะโอเคถูกต้องเฮามักผู้สาวเฮายังบ่มีแฟนครับครับผมเฮาไปให้กินก่อนครับอุ๊ยอยากกินมักม่วงนำอีแม่เด้ครับฮะบ่เจ้กินโลดนะเฮาอยากมากินมะม่วงนำอีแม่ก่อนไปบ่ให้ไปดอกไอ้ตุ้ยนี่แบบนี้บ่อยากเข้าไปสำห้องเฮาละเอ้าพี่มีเฮาอีละเมยเด้กินแน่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 คุณแม่คุณแม่พี่ละเฮาเพิ่นบ่เฮาเมยเด้เนาะแต่ก่อนก็เฮาคักอยู่เด้นี่
เนาะ
สร้างตลอดบ่
ชากคือเสาเนี่ย
อืมอืมอืม
เด่นตัวนั้นเห็นถึงโหนี่ไม่ชากเลยละ
อืม
สีทองเลย
สีชมพูนะ
อืม
หมอลายบอกหัวก่อนกลัวไม่
แล้ว
แต่ค่อยพี่กับเพิ่นเบิดมือได้พอสามตัวบ่อืมได้พอกินอยู่ได้ตุ้ยแม่คุณแม่แซ่บเนาะ
บนนะนะ
กินเลยอ่ะ
จะไม่รอดนี่
กินแล้วแหละ
แป๊บนึง
มาเดี๋ยวจะกินน้ำมันค่อย
ไป
อ่ะบ่อืมชอบคุณทำเสียกันเฮ้ยก็รถไปไอ้
อยู่หลังรถ อยู่หลังรถเท่าไหร่
เธอบังผิดนะเด้ออืมแฟนผัวแล้วเจอกันอืมเจ็บปะอยากมาอยู่ประเทศลาวมาจะมาท่องเที่ยวก็ได้หนูอ้วน ที่เราพอเอ็ดอยู่เอ็ดกินคือบ่เห็นกินมะม่วงเบิดมื้อมื้อนี้
เออพี่อาไปเอาให้ได้หมายถึงว่า
เฮ็ดอิหยังนะคะ
แก๊สหมดเกลี้ยงเลยจบไม่พอเลยมั้ง
อือ ที่คิดจิรอได้ใส่แล้วล่ะซะนะ
ได้อะไรล่ะ
อืมแต่ไปตั้งแต่เช้าอะเช้าอะสี่สิบหน่อย
เกสรก็ปอกไปนี้มาปอกขานะ
ปอกค่ะ
ๆไปไม่ไหว
ตำบ่อันนั้นนะตำบ่อัน
ถ้าบ่ไหวก็ให้โทรบอกกลางคืนเลย
ตำบ่เมงนะ
เออถ้าพี่ดูอาการพี่ถ้าพี่ไม่ไหวพี่ก็โทรบอกกลางคืนเลยนะ
อยากปอกซื่อๆอยากเยี่ยมปอก
อืมเมงได้สตำกินบ่
จะได้จะได้วางแผนถูก
พรุ่งนี้พี่ก็กลับแล้ว
มือนี้จะยังไม่เยอะแล้วมือนี้นะ
ฉันป่วยฉันไข้
อืม
เขาจะกินข้าว
อะไรฉันก็ฝืนจนไหวจนจนได้แหละตอนนี้มันไม่ไหวจริงๆรอบนี้
แต่วันเมื่อเช้ามาปอกบ่เป็นอันนี้
ฉันรู้มันไม่ไหวหรอกพ่อมันขาสั่น
รอบนี้
ถามไอ้คุณก็กินเมงบ่
ทางเหลืองเลยอ่ะ
เห็นเพิ่นเยอะตอนอยู่เฮือน
ไม่ใช่ง่ายๆ
ตาลาย
ตามน้ำหุ่งมือนี่ค่ะ
เลย มันแบบ
เติมขึ้นมาด้วย
ช็อกได้เลยทันทีเลยคลานออกมาต้องน้ำเลยฉันอ่ะ
คันตำเมงก็สิซอยตับ
ลาลิหุ
เอาจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีนะคะ หาแต่งกินจ่ายตุ้ยกำลังแย่น้ำไปซะ
เลยละ
แย่น้ำไปซะ
ไม่ดีไม่ได้ดีขึ้นอะไรมาก
เบิ่งไอ้คุณว่าเพิ่นสิกินตำเมี่ยงเดี๋ยวค่อยจะเอ็ดสู่กิน
กินได้นิดหน่อยกินได้นิดหน่อย
ฉันอยู่กันตั้งหลายคน
กินได้มันก็ดีถ้ากินไม่ได้ก็แย่
มืดอะไร
ปัญหามันเมื่อยก็อย่าหามันเออมันมันเมื่อยแล้วมันก็อารมณ์เสียธรรมดา
มันบ่แม่นจังสั้นดอกอ้อม
อุ๊ยไอ้ตุ้ยขอบใจเด้อแบตก็หมดซะก็บ่อยู่เฮาซ้ำตะเมยสบายดีน้องเกดเอ้ยสบายดีพี่ตู้ส่งมังคุดทางออนไลน์มาให้กินแหน่
พี่ก็กินยาแล้วก็พักผ่อนกินข้าวแล้วกินข้าวได้แล้วดูอาการ
อืมปัญหาก็คือคือฉันไม่ได้พักไงปกติฉันก็พักผ่อนน้อยอยู่แล้วพอเป็นนี่ยิ่งกลายเป็นไม่ได้นอนไม่ได้พักเลยไปกันใหญ่แล้วคราวนี้อืม
ไม่ถ้าพี่เมื่อเช้าพี่ก็บอกว่าเออให้ให้ให้ถ้าพี่
วันนี้ก็กะ
ไม่ไล่โทรศัพท์เด้
เอ่ยปากว่าให้พี่อ้อเฝ้าร้านอ่ะไม่
อยู่นี่
เอามา
ไหวแล้วอย่างนี้ก็
ลอยไปล้างน้ำมาเพิ่มไม่ละซอยนะลูก
ไอ้หวานไอ้หวานมันก็เห็นเห็นฉัน
เอาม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 า
คือเดี๋ยวเยอะอันนี้ว่า
มันบอกบอกให้ไอ้หวานเฝ้าร้านอ่ะพี่ออพาแม่ไปหาหมอพอไอ้หวานเฝ้าร้านฉันก็บอกว่าฉันไม่ไหว
ไปไปล้างอัน อันนี้มาเพิ่มไม่ละซอยไหมนะลูก ลอยได้ยินบ่ลูก
ฉันก็นอนเลย
แต่มอยเด้
นอนยาวเลยหวานก็ขึ้นมาดูสองรอบ มันก็รู้ว่าฉันไม่ไหวมันก็จะไปกัน
แต่มอยน้ำลอยค่อยเด้
บอกพี่อ้อเอารถไปซ่อมอืมไปก็ไปก็ไม่ไม่พูดไม่ยื้อมันมันไม่ได้ถามไม่ได้อะไรมันไม่เคยมาอะไรไม่เคยมามามาดีมาห่วงใยฉันอยู่แล้วบอก
เขาเอามาเซอร์เลย ได้ยินไหมคุณตุ๊ก ได้อะไรกินเยอะ
พูดแต่คนอื่นนะดีหมด
ที่เราขายอะค่ะ
กับคนอื่นดีหมดเลยหมดแต่คนในบ้านนี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรโรคประสาทไม่ไม่หวังไม่อะไรทั้งนั้น
สามี
อืม
อืม แล้วถ้าทีมล่ะลูกล่ะให้มันไปโรงเรียนเหรอไม่ให้มัน พี่จะถ้าจะให้มันอยู่
กินมะม่วงค่ะ
ไปมันก็ไปมันก็ไม่ได้สนอะไรฉันเท่าไหร่ทีมจานชามก็กองไว้เมื่อวานซื้อต้มเลือดหมูมา เอาให้แม่ไก่ไก่ย่างเอาให้แม่กินแล้วก็หาให้แม่กินเสร็จบอกทิมบอกทิมเสร็จแล้วก็เอาใส่หม้ออุ่นไว้อย่างเดิมนะ เช้ามาเที่ยงมาลงไปก็ไม่อุ่นไม่อะไรก็เก็บทิ้ง นี่ก็ไม่ได้สนไม่ได้อะไรคือ เล่นเลยไม่อยากไปพูดไปนะพูดไปแล้วไปกดดัน
ช่องห้องออนไลน์ไม่ช่องตัวจริง อืมออนไลน์ ไลฟ์สดจริง
ไม่ตัวเองเป็นแรงๆให้ลูก ไม่ให้ไปโรงเรียนก็ได้มันดูร้านช่วย ลูกเรามันก็ไม่ได้เรื่องอะไรมากหรอกไอ้ทีมอ่ะไม่รู้จะทำยังไง
เป็นมังคุดจ้าค่ะสบายดีน้ำแรงของเรา สบายดีจ้า น้องลายยังอยู่โรงเห็นอยู่บ่ยังไม่ทันกลับบ้านตียังค่ะพี่ชายยังเฝ้าคุณตาอยู่วัน
อยากจะสอนบอกไม่รู้จะบอกยังไงนะความ
อืมฉันก็ไม่พูดไปบอกมันก็เห็นว่าฉันแย่มันก็ไม่ได้สนใจอะไรฉันก็ไม่รู้มันเป็นไงมันก็บอกไม่พูดไปเดี๋ยวมันก็เท่านั้นไม่พูดดีกว่ามันก็เห็นว่าว่า
นี้ ตื่นเช้ามาก็กลับไปหาของกินที่บ้านแล้วก็เพิ่งกลับ มาถึงโรงเห็นค่ะ ไปขุดจี้ร้อยที่บ้านแล้วก็ เอาพริกเอามะเขือมาก็คือได้ไปขาย แล้วก็กลับมาเฝ้าคุณตาเหมือนเดิมค่ะเพราะคุณตาก็อาการหนักกลัวแบบ
คนอื่นนะป่วยก็เออได้นอนพักได้อะไรมันก็ยังดีขึ้นไงนี่ฉันไม่ได้นอน
อืมจะว่าแนวเด้อ
เป็นหนักด้วยไม่ได้นอนแล้วก็กลายเป็นหนักเข้าไปใหญ่
ทามือข้องคันว่าบ้านเรากะ
อืมก็ฟื้นตัวยากแต่ตอนนี้ดีแล้วตอนนี้
เฝ้าข้องมือเพิ่นนั่นน่ะหั้นนะ
วันนี้วันนี้อือไปสองรอบเอง
ก็เลยต้องเฝ้า
อืม
ไม่อ้วกด้วย
แบบนี้อยู่ตลอด
แต่มึนมึนหัวเขามึนมาจากไข้อ่ะ กลายเป็นกลายเป็นไข้เพิ่มเข้ามาด้วยอืม
อืม อันนี้พี่กินข้าวกินยาแล้วก็นอนครับ
อืมกินไปสักพักอะนอนเลยไม่ได้เดี๋ยวเป็นแบบไอ้กรดไหลย้อนอีกเมื่อคืนก็เป็นอย่างเงี้ยมันกรดไหลย้อนอะแสบท้องแสบท้อง
อือฮึ
มันจะอ้วกพุ่งไปอ้วกพุ่งอ้วกอ้วกทันทีอ่ะ
มันอาจจะฉลาดก็มั้งยม
อืมนั่งแล้วก็พุ่งพูดอ้วกมันแล้วก็จะหมด
ที่พามาบอกอีบอกจุย
นอนแป๊บเป็นอีก
พอดีมันมือเลยคันดึกเลย
นอนไปนอนไปอีกก็อ้วกอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ฉันก็ไม่เคยเป็นแต่ฉันโตมา
เราเข้ามาดูอีกเหรอคะ
ที่ฉันไม่ที่เห็นของพ่อพ่ออ่ะแม่ไม่ค่อยบอกว่านะ ตายไม่เป็นตั้งแต่คือไม่เคยเป็นชีวิต คนบ้าเลยนั่งแล้วก็นั่งเออเออเออออกทางตูดแล้วก็ออกทางปากเคยมีไม่เคยมีเลย
น้องสาว สวัสดีจะตกให้น้องพันก่อนนะตุ้ย เบิดมือเลยเนาะ
อ้วกสีดำอ้วกจนหมดไส้หมดพุง พาหนูไปห้องน้ำ หนูก็ไม่รู้เนาะสาปวดท้องหนูไม่รู้วันหนูไม่โทรหา
เบิ่งค่อยอัน เฮ็ดอันนี้ก่อน เฮ็ดเมนูอันนี้ก่อน
วันนี้หนูไปบ้านพี่สาวหนูสุดโอ้โหนู่นไปหาอยู่หากินนู่นน่ะมาเนี่ย
แม่น้อย
ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป
เปิดไฟ เปิดไฟขึ้นก็ใหญ่
โทรศัพท์ไปเลยไว้ในบ้าน อันนี้หนูไม่รู้หนูหนูรู้หนูให้พ่อต้มน้ำร้อนอ่ะพ่อกินฆ่าเชื้อโรคอ่ะ หาย
ค่อยตำมีเงินก่อน
ยาก็เอาไม่อยู่น้ำร้อนอย่างเดียวเลย
เปิดไฟแน่จ้าเปิดอุโมงค์ได้
สายดำเป็ด
โอ้ยหาแบตสำรองคะแนนแบตสำรองตัว
เออ
สีดำมันบอกเขา
ทำซิมึงดูเค็มลูกว่าบ่เค็มว่ะ ต้มมันนี้ให้มันสุกก่อนแล้วจังมาคั่ว
นั่นแหละถ้าหนูรู้ว่าพี่ปวดท้องนะหนูคิดว่าพี่เป็นไข้เฉยๆหมายถึงว่า
บ่เข้มดอก
บ่เค็มเนาะ
ท้องอาบน้ำร้อนพ่อนั่งโต๊ะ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 หาย
อืม
กินบริการใส่เกลือค่ะน้องเออ
อืมพอดีแหละ
ไม่ไม่หมายถึงว่าอ้วก
ฮะ
พอดีแหละวะ
รู้
อยู่กับผมหมกกับมือ
ให้มันแห้งแล้วจังคั่วนางมันจังสุกไปแล้วมันก็สิซึมเข้าไปในตู้
อืม
สุกเห็นคือกันนี่บ่
เสื้อน้องฟู
มันบ่
แล้วโลก
เอาใส่น้ำแล้วก็ให้มันสุกแล้วให้มันพดไปในตัวมันสุกไปในตัว
เออ เออเราบ่ได้ใส่ดอกน้ำแต่ว่าเราล้างมันมีน้ำอยู่แล้วหั้นนะเราเริ่มกับน้ำอ่างอยู่แล้ว
อืมอืมแล้วก็นี่เด้ฮะ
เอออ่างในนั้นแหละ
แล้วก็ให้มันสุกหมดแล้วก็จังอันนั้นเนาะ
อืม
ได้แล้วมันสองพันแหละ
พอจะนอนกันละ
คอสามก็บ่ได้โก้
เสื้อน้องผู้ไปใส่คือกันกับคนแฟนนะบ่
หืม
กับแฟนนะบ่ เขากับแฟน
ใช่จ้ะไม่ใช่แฟนนะจ๊ะ
นี่รักแล้วรักแล้วนะ
แค่คนรู้จักค่ะแค่คนรู้จัก
แค่คนรู้จัก
ใช่
ป้าบูมันเป็นเห่าวะ
มานี่แค่คนรู้จักค่ะไปถึงก็น่าจะเป็นแฟน
เอามันง่ายมากเนาะ
ไม่นะคะ ไม่แฟนค่ะไม่แฟน ฉันไม่ชอบคนมีแฟนฉันไม่อยากมีแฟน วันนี้นะ
ค่ะ
ข้าวกูก็นึ่งนะ ข้าวปูกูก็ต้มนะเดี๋ยวกูก็จะไปแล้วนะทีนี้กูคั่วจิรอด้วยแล้วกูไม่กินอะไรอีก
ไม่เห็น นอนโต๊ะเอาด้วยนี่ ค่ะมากินข้าวกินค่ะ
ไม่กินค่ะเดี๋ยวอินเตอร์กับอีเชอร์มันหายกันจัง
โอ้ย หาเพื่อนให้แบตสำห้อง
อียังนางอันน่ะ น้ำกระท่อม
โหกินน้ำจะทอมแต่เธอน้ำหาไม้
น้ำหักไม้ยังไง
น้ำหาไม้ผู้หญิงผู้หญิง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลือดลมมาดี
โอโฟ โอโฟโลฮิต
อืม
อีหลานอนนี่ย่าแม่จะไปจะไปหาของบ่าวนี่
หาชิเลย ไม่มี
บ่าวจะมาหาบ่เฮ้ย
เออว่าวไทยว่าวลาวว่าวต่างประเทศ
กูนี่สิงามๆ
เธอมีคนมากก่อน
กูงามๆมันนี่กูสิคว้า
ว่าวมาต่างประเทศก่อน แล้วผู้บ่าวมาหาแล้วมีอีกอะ
นั่นถ่ายมาดารา
ฮักเด้ต้องเฮ็ดหยังน้อ เอ็ดกินค่ะทักทายค่ะ
อู้เจ็บมือเลย
อ่าวันนี้ค่อยโคจิโร่นี่แซ่บๆ
ไม่ใช่มึงสิไข่บ่
โอ้ยหาเขาไม่ไปสำห้องไม่ได้หยังเลย
ใส่เมดเด้อ
ใบกระปู
ข่อยหาบ่เห็นเขาบ่ใส่เด้อ เอามาเลยนะพัน
ใบมะกรูดมันอยู่ในถุง
เป็นโทษเอ้ยแล้วเนาะ
กูเว้าก็เว้าเด้อบักมีมันอยู่กันหลายคน
เมื่อวานแล้วมันนั่งเก๋แล้วแต่ทางแต่ทางถึงนะเฮ้ยนะเผาเอ็ดยังบ่ทันได้เอ็ด
มันอยู่กันหลายคน อยู่ในเป็นครอบครัว
น้องผู้ทักแข้งหลายๆช่อง
น้ำเอ้ยขนาดกูอยู่แค่สองคนยังตีกันฉันอยากตาย
เหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์ฮะ เหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์รออยู่บัดนี้
<laughs> สุดตากันเลยเอ้ย
เอ้ยอะลองสั่งดูเพราะฉันเฮาสิลงไลฟ์ไปสักแบตแหละ
สั่งเก้าแล้วคันเด้
บ่สิเศร้าไปเลยนั่นแหละ
คันมือ
อะ
ปวดแห้งๆบัดนี้
อะเสร็จแล้วไปซักแบตเฮานะสิลงไลฟ์แล้วเฮาสิ
แซ่บมือแล้ว อู้ยมักเซอร์อะไรลาก
เออเฮาสิซอยอันนี้นะ เฮาสิซอยหูสิไข่หูสิโคอ้ายเอ้ยแบตสำรองสั่งมีเฮาเดี๋ยวค่อยลงไลฟ์ก่อนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วสากก็บ่เฮา
ใช่ในที่มันหงกูก็เมื่อปะซื้อ
แล้วค่อยจิไล่มาอีกเด้อถ้า ถ้าได้ไล่
น้ำหลาย
บ่หัดแต่บ่ได้ครับ ปากร้อยเปอร์เซ็นต์
น้ำมันทำไมแดงแน่ เขาเลยเจ็บคออยู่นะ
เอา
บ๊ายบายเด้อค่ะอ้ายลงไลฟ์ก่อน
กูล้างสี่น้ำแล้วน้ำอยู่เมื่อวาน
ไลฟ์ตะเลตลอดโอ้ยลืมเบิ่งแบตเมื่อกี้นี้เปิดไลฟ์ แบตสามสิบปลายมาไลฟ์แล้วเหลือสิบสองบ๊ายบายจ้ะ
หนอนที่เรามัน